สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็จะมีการอ่าทำอะไรสนุกๆแล้วกันนะครับอ่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นในปกคลิปแล้วนะครับอ่าวันนี้เราจะมาลองใช้ เอ ไอ นะครับในการ gen ภาพนั่นเองนะอันนี้ผมจะมาทำตามช่องของพี่คนนี้นะครับสอนใช้งานง่ายนิดเดียวนะครับพี่คนนี้ผมไปเจออ่ารูปในเฟซแล้วกันนะแอปฟ้านะครับเห็นมีคนใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวเรามาทำตามคลิปนี้แต่ผมดูไว้จบแล้วแหละก็ขออนุญาตพี่คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครที่จะดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเข้าไปที่ลิงก์ช่องของพี่เขานะครับคลิปวิดีโอนี้แหละให้เราเลื่อนลงมาตรงคำอธิบายนะครับถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description ของผมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจะใช้สองแบบก็คือลิงก์ของอันนี้ครับ Google Gemini นะครับแล้วก็ prompt ที่ใช้ในการสั่งงานนะครับก็คือคำสั่งในการ gen ภาพนั่นเองนะอ่ะก่อนอื่นเราไปที่เว็บนี่อ่าจะเข้ามาที่ Gemini นะครับอ่าทีนี้อ่าก็ล็อกอินอะไรให้เสร็จสรรพนะครับแล้วมากดตรงใช้รูปภาพนะครับให้มันขึ้นเป็นสีฟ้านะครับก็คืออ่าเป็นการเลือกใช้รูปภาพนะครับจากนั้นมากดที่บวก แล้วก็กดที่อัปโหลดไฟล์นั่นเอง แล้วเราก็เลือกมานะเอาสักภาพหนึ่งแล้วกันนะติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ <laughs> เอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับอ่าเป็นตัวผมผมก็ทำไปแล้วหน่อยหนึ่งละเดี๋ยวลองรูปนี้กัน อ่าแล้วกดเปิดนะครับ ทีนี้แล้วเราก็ไปที่ อ่าใต้ description แล้วกันของพี่เขาแล้วก็ก็กด copy มานะครับอันนี้พร้อมที่ใช้นะครับ ในคอมน่าจะใช้ง่ายกว่านะ อ่ะแล้วก็มาวาง ทีนี้ก็กดส่งนะครับแล้วก็รออ่าทาง Gemini generate สักครู่หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก่อนที่อ่าเขาจะ gen นะจะ gen เฉพาะพวกภาพส่วนบุคคลมั้งส่วนที่เหลือไอ้ที่เป็นพื้นหลังอ่ะมันจะไม่ gen ให้นะครับเดี๋ยวลองไปดูรูปที่ผม gen มาก่อนหน้านี้ครับ นี่ ภาพมันก็จะสวยๆอย่างนี้เลยเห็นไหมแต่ว่ามันจะไม่ค่อยชัดนะ แต่ภาพขนาดหนึ่ง เอ็ม บี แล้วนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่มันไม่ชัดไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เนี่ยครับขนาดหนึ่ง เอ็ม บี เลยถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยก็ได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม detail ก็ถือว่าดีนะอ่าเท่าที่เราดู เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เราสักครู่หนึ่งอ่า gen เสร็จแล้วโอ้ตามันจะเป็นสีขาวแล้วนะ ก็ตามนี้ครับอ่าดูใกล้ๆอ๋อนี่ครับจะจะเป็นเหมือน figure เป็นพวกกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้นะก็สามารถอ่าคนที่ทำเกี่ยวกับ ทรี ดี Print หรืออะไรทุกอย่างเออก็ทำเป็นของเล่นแจกหรือเป็นสุ่มบล็อกอะไรต่างๆนะสามารถทำเป็นงานได้อีกงานหนึ่งครับทำเป็นขายงานนะถ้าใครที่วาดรูปเก่งๆก็ให้อ่าทาง Gemini gen ขึ้นมานะอ่าทีนี้เราก็กดดาวน์โหลดมานะทีนี้ก็จะเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับนี่ไฟล์ก็อยู่นี้ อันที่สองนี่ครับ อ่าเห็นไหม มันก็ gen ขึ้นมาเท่าที่มันเห็นนะครับแล้วข้างหลังก็เป็นฉากนี้ผมไม่รู้ว่าจะเขียนคำสั่งเปลี่ยนอันนี้เป็นยังไงนะมันจะมีแบบอื่นที่คนอื่นเขาทำกันอยู่นะเป็นของเล่นอ่ะนะเดี๋ยวลอง gen เพิ่มอีกแล้วกันถ้าเราจะ gen เพิ่มก็อ่าบวกใหม่แล้วนะอัปโหลด เอาคลิปนี้แล้วกัน คลิปล่าสุดที่เป็นปกคลิปด้วย เป็นโซนิกนะ ใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปดูได้นะ แล้วก็ใส่ prompt เหมือนเดิม แล้วก็ลองกด gen ดิ ไม่รู้มันจะ gen ได้กี่ตัวนะ มีตั้ง สามสี่ ตัวนะจะเลือกโซนิกมาก็ได้นะ รอสักครู่หนึ่งนะ อ๋อ เรียบร้อย <laughs> อ๋อ ทีนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ เหมือนจะทับกันไม่ได้นะ น่าจะต้อง refresh ก่อนรอบหนึ่งมั้งอ่าเดี๋ยวลองใหม่ เอาไม่ได้ก็ปิดไปแล้วก็เข้าลิงก์ใหม่นะครับ มันเหมือนจะจำภาพเดิมไว้อะเฮ้ยเหมือนต้องยกระดับพรีเมียมนะครับ ใครที่สนใจก็อ่าฟรีเดือนแรกมั้งที่เหลือก็เดือนต่อไปก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ผมไม่รู้นี่มันจะเสียตังค์เพิ่มหรือเปล่า <laughs> ลองลองลอง อยากรู้ว่าเออมันมีของเล่นใหม่นะครับ ใช้ให้เป็นประโยชน์นะหาอะไรเล่น อืม นี่ไงโอ้โหเป็นโซนิกตัวนี้เลยแต่มันซูมไม่ได้ครับโหลดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในหน้าดาวน์โหลด นี่โอ้ยเฟี้ยวว่ะก็เหมือนตัดออกมาแล้วเนี่ย <laughs> สามมิตินะครับ เป็นโมเดล เออ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ มันใช้กับรูปคนได้นะ แต่ผมไม่มีรูปคนอ่ะเดี๋ยวลองเป็นในนี่ไหมจูจูก็สื่อเซนไหมเออ น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูลองดูอ่ะปิด Gemini แล้วก็เอาใหม่เอาใหม่ กดรูปแล้วก็กดบวก อัปโหลด อ่าเอานี่อ่ะโกโจโกโจร้านโกโจ ลองหน่อยลองหน่อยแคมปัสนะครับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแคมปัสเปิดเกลือๆก็ไปดูกันได้นะครับ อ่าอยู่ในช่องกันแล้วนะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ไปกดติดตามช่องพี่เขาได้นะ อาจจะมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นสายไอทีอยู่นะอ่ะผมกดติดตามไปเลยนะนี่ร้อยกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแต่รอ gen รูปแป๊บนึง เออ นี่ไงโหเป็น standee เลยนะเนี่ยอายามาแหวกแนวอ่ะมันต้องโหลดภาพมานะครับ อืมซูมไม่ได้เนี่ยโหลดภาพมาแล้วนี่ไงโกโจอายาอุ้ยเหมือนจะหล่อขึ้นปะผมมันเสยขึ้นเนี่ย <laughs> ผมเสยขึ้นนะเป็นโมเดล figure นะครับเออเป็น standee นะครับ นี่เฮ้ยมีเท้าด้วย คือ gen เท้าให้เลยเนี่ย gen รองเท้าให้เลยนะครับ ว้าว อย่างเฟี้ยวเนี่ยครับ เป็นกล่องจุ่มนะครับเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ต่อดีกว่า มันมีอีกรูปหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นอ่าค้นได้อยู่มั้ง เดี๋ยวต้องปิดก่อน คลิปนี้ก็เล่นแค่นี้ครับเออเอาแค่สนุกนะโอเคกดรูปแล้วกดบวก อัปโหลด ทีนี้ก็นี่ อ่า เจอละ ใส่ prompt ไป กด enter น่าจะเป็นน้องคนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมทางซานเหมือนกันนะ รอดูครับโอเคเราได้รู้แล้ว อ่ะกระโดดเลย อันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ใช่ปะเฮ้ยเอาว่าเฮ้ยเป็นออกแนว figure นะ น่าอยู่ แต่เหมือนจะตัดออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ออกมาแบบตรงเป๊ะ เออมันก็น่าจะถูกแล้ว เพราะว่าที่เราเลือกในเกมมันก็ออกสามมิติอยู่แล้วนะ เฮ้ยแต่เจ๋งอยู่ แต่ฉากหลังมันเป็นเหมือนเดิมนะ คนอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะกล่องอยู่ขวามืออะไรพวกนี้เออ แต่ไม่รู้ต้องพิมพ์คำสั่งไงเหมือนกันเขาไม่ได้บอกนะครับในเฟซเดี๋ยวเรามาลองรูปผมได้นะใช้รูปตัวเองได้นะ ลองรูปผมดู โอเค โอ้โห มันเป็นอย่างนี้เลยอะจากเนี้ย เออเลี้ยวเลยทีนี้ไหนดูดิ โอ้โหหน้าผมมันไอ้นี่ยังอะ มันดูเนียนเกิน โอเคครับเป็นโมเดลนะ รูปใส น่าจะเป็น Secret นะครับ ดี เอ็กซ์ ด้วย อ่า <laughs> ก็ตลกอยู่นะเออก็ได้หลายรูปอยู่เหมือนกันนะเนี่ยครับคลิปนี้ก็เอาไว้นี่แล้วกันนะครับสำหรับการมาเล่นอะไรสนุกๆของ เอ ไอ ของ Gemini นะครับโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับตามนี้เลยแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องของพี่คนนี้ด้วยนะครับนี่อย่าลืมมากด sub กันด้วยนะ เจ็ดแสน sub เถอะ ผู้ติดตามเยอะกว่าผมอีกน่าจะเป็นคนเดียวที่ผมเห็นมั้งที่เขามาสอนใช้นะครับอันอื่นก็น่าจะล่าสุดแล้วเพราะหนึ่งวันที่แล้วเองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน